สวัสดีครับวันนี้ผมก็ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็ พาดูชมบ้าน ต่างๆนานาแล้วนะครับ นี่ก็เดินเล่นนิดหน่อย นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูจุดเกิด นี่ก็ผมก็มาสร้างบ้านไม่ไกลหรอกครับผมก็ใกล้ๆนิด นึง มันก็จะมาอยู่แถวๆนี้ครับ จุดเกิดอันก็บ้านเพื่อนผมนั่นเอง มันบอกว่าจะ ไม่สร้างตรงนี้ครับแบบมัน เสียดายบ้านอะมันไปตัดต้นไม้มา ไปทำเกือบเสร็จแล้วมันบอกว่าไม่เอาปะโถเสียดายพื้นที่ด้วย มาทำเป็นโฮเทลดีกว่า นี่ครับจุดเกิดมันจะมาอยู่แถวๆนี้ครับ อันนี้ก็เป็นประตูไปทางนรก แบบที่มันก็เป็นบ้านเพื่อนผมด้วย นะครับ มันจะมาเกิดแถวๆนู่น แล้วมันจะไปเกิดกลางป่าก็แล้ว ผมก็อาจจะไม่แน่ใจ นี่ก็เพื่อนผมมันก็ ใช้ที่ขุดเพชรไปขุด Nether มาครับ มันก็เลยแบบ ก็ดีอยู่นิดนึง ฮะ นี่ก็บ้านมัน ด้านนอกหรูหรา ติดเล่นอยู่ว่ะ ของเพชรก็มีจิตเหล็กก็มี โอ้ สุดยอด แต่ของก็น้อยกว่าของอยู่บ้านผมอยู่ครับ บ้านเราทางไหน ลืมแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านนะครับ แป๊บนึงครับ แล้วก็กลับมาที่บ้านเราแล้วครับ ก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมก็จะมาขุดไอ้ตรงเนี้ยเพิ่มอยู่ เพราะว่ามัน ดูเล็กไป แล้วผมก็จะกะว่าจะทำชั้น2ด้วย ไอดีบ้าน รู้ว่ามันเหมือนบ้านใคร มันเหมือนบ้านพี่แท็กนี่เอง ผมก็ไปดูคลิปอะไรที่ว่าเป็นบ้านอะไรพวกเนี้ย ก็ประมาณแนวเนี้ยครับ แต่ผมก็ ทำออกมามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ขอเกมเข้าใหม่ก่อน มันแหลก ถ้าใครรู้วิธีการเข้าเซิร์ฟสมาร์ทคลับก็บอกผมด้วยนะครับ ผมก็ยังงงอยู่ว่าซื้อยังไงแบบ ก็ กรุณาบอกผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมยังงงอยู่ นี่ก็เป็นลาวารูมครับ ผมขุดๆไปขุดๆมาเจอเลยครับ เกือบตกลาวาตายเลยด้วย กฎของเซิร์ฟมีว่า ผมจะ OP ให้คุณได้ถ้าคุณไม่เกรียน แล้ว อะไรล่ะ ห้ามระเบิด TNT แล้วก็ อันนี้ผมก็จะเล่นในโหมด normal ถ้าคุณกลัวไม่อยากต่อสู้ตอนกลางคืนคุณก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว นี่ก็เซิร์ฟผมนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นเซิร์ฟใหญ่หรอก มันก็เป็นเซิร์ฟธรรมดาธรรมดา เป็นเซิร์ฟในฮามาเชียครับ ผมก็จะเขียนในทางด้านล่าง description เหมือนคลิปแรกที่ผมลงไปอะครับ อันนี้ก็มันก็ไม่เป็นอะไรเยอะหรอกครับ มันก็เป็นแค่เนี่ยก็สวนผักของผม มันก็จะเล็กกว่าของพี่แท็กหน่อย นี่ก็วูดที่ว่าจะเอาไปสร้างบ้านใหม่ เอานี้ไปทำดีกว่าของผมเป็น skin สไปเดอร์แมนครับ แต่ผมจะไปเปลี่ยนอยู่ เป็นแบบอะไรไงดี พวกท่านก็อาจจะมาโหวต skin ใน description ก็ได้ครับ เพราะจะมีให้เขียนอยู่ครับ ผมก็ใช้โปรแกรม Fraps F A F R A P S นะครับ ก่อนแรกถ้าคุณอยาก OP คุณก็ทักมาทางสกายก็ได้ครับ จะมีเขียนเนี่ยสกายสกายเราจะเขียนทางด้านล่าง description ครับ มีอะไรอีกล่ะ โอ้แหละ มันเป็น generate แบบภูเขาครับ มันก็ออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมก็แบบผมว่า ผมจะ generate แบบใหม่ครับ ให้เป็นแบบพวกเมืองครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ